คือลูกแมวครับ ดูหน้าของมันสิโอ้ดูไม่ชัดเลย ผมก็ต้องเจอนี้นะครับ มันจะไปไหนแมวบ้า นี่คนที่อุ้มแมวครับดูนั่งตาเหมือนผมครับ นี่ลูกแมวหรือเปล่านี่ มันชื่อว่าอะไรบอกชื่อมาไหมสิ บอกชื่อมา ชื่ออะไร ไอ้บอกเออมึงถูกจับตัวนี้ตัวเลยนะ เราคือนักสืบ บอกชื่อมา บอกชื่อมา มันชื่ออะไรแบบ
มาดูว่า
เจอมิว
Chị nhoi.
จะจะบักแกลงอีโอหรือเปล่านี่ไอ้คนไอ้คนจับเกณฑ์กว่าไหมเอาไหม ฮะไอ้ลูกแมวจนเป็นนักสืบน่ะ
สมเด็จพระราชา
สดออกมาว่าเอามันไปซ่อนที่ไหนไอ้ลูกแมวอ่ามึงจะไปไหนลูกแมว ไอ้ลูกแมว